โอ้ยถ่ายคลิปอยู่
เอาขึ้นคนนี้นั่นก็มึง ผิดอะไรเนี่ยมันมันยัง
เอาเร็วเลย
ทำจอกแจ๊กอยู่ ฟันกันเดี๋ยวเลยก็เรียบร้อย
ใหญ่จริงบ้าน
โอ้
โอ้ยระวังนะ
โอ้ย
ย้ายยนนะย้ายยน ไม่ยนนะไม่ทีพูดน้อย
โอ้ยสวยโอ้ย
ยาย
ไม่ได้ใส่สลิง เดี๋ยวว่ามัน
หมุนไปครับเล่นมันนะ
ไว้มาไม่ได้ รถมา พี่บ้าช่วยยกหน่อย เอ้
โอ
ย้
โอ้ย
ไอ้เชี่ยวิ่งหมดโหลด
โอ้
ขาดได้ไหม
เฮ้ย
ขาสั่น
ครั้งแรก เออ
อัดคลิปทันด้วย
ใหญ่นัก ผมหมุน
ดู
นี่
ดูนะ
ตึงมัน
แค่ที่โลไหม
โอ้ดูหน้าตาคนได้หน่อย โอ้
เดี๋ยวตัวเองเนอะ
สุด
พี่บาสเอาครีมเลยกดกับครีมอันตราย
โอ้ไม่ค่อย
ไม่บอกเลยว่าที่ตรงนี้มีนะ
ดีนะไม่เข้าปากเดี๋ยวฟันมันหมดแล้วไม่รู้
อ่ามันไม่ใช่มีควัน
จริงเหรอ
ฮะ
มันก็กูเลยวะนะนึงเลยมาเช่นึง
ของยักษ์ ใหญ่นะ
ยอย
แล้วจะถ่ายรูปไงเนี่ย
โอ้ย
ปลดก่อนเลย
กดก่อน
ไม่ไม่อยากปลดไม่ไม่มีควันตัว
กล้องขึ้นจุดสีแดงอะ
แน่ไม่มีควันสักเช่นึง
เหยียบหัวไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคอัดอยู่
พี่บาสไปเอาครีมในกล่องผมอะครีมยาวอะหรือไม่ของพี่รักมันมีอยู่
นั่นไงถือ